คุย ตื่นมาคุย
เรามีน้ำหลากสีมาแจกนะคะ จากร้านบูธ
ไหนไหนโอ๊ย อยากดูอยากดู
บอกเลย
แจ็คทำหน้าที่
บอกเลยน่าน่าดื่มมากแต่ละแต่ละแก้วเนี่ยเดี๋ยวให้แจ็คบอกเลยดีกว่าว่ามีรสไหนอะไรยังไงบ้างในเช้าวันนี้แจ็คครับ
อะไรยังไงเออ ไหนดูซิ
แน่นอนครับผมตอนนี้นะครับต้องบอกว่าร้านที่ฮิตที่สุดเลยนี่นะฮะก็คือร้านบูธครับผมวันนี้นะครับมีกี่รสชาติครับพี่ครับ
วันนี้นะครับเราเอามาฝากสี่รสชาติด้วยกันนะครับผม ตัวแรกจะเป็น Ocean อ่าเป็น Rainbow นะครับตัวไฮไลท์ของเราเลยครับ
ครับ อ่า
เป็น Passion Fruit กับ Strawberry นะครับ
ครับ
ส่วนตัวที่ สอง อันนี้เป็น Sunset นะครับ จะ base จะเป็นน้ำส้มแล้วก็จะใส่
ฮะ
Blue Grenadine นะครับ ส่วนตัวนี้เลย
ครับผม
Ocean ครับ ถ้าชอบเบาๆ ก็จะเป็นอ่ามี Blue Hawaii นะครับแล้วก็น้ำสับปะรดครับผม
ครับ อือหือ
ส่วนตัวสุดท้ายของเราตัวนี้นะครับผมชื่อว่า Sunrise มันจะเป็นสีส้มๆ
ฮะ
จะมีน้ำส้มแล้วก็ base grenadine ด้วย
เหมาะมากๆสำหรับคุณผู้ชมที่มาในสตูวันนี้นะครับเพราะว่าคลายร้อนเนี่ยช่วงนี้อากาศร้อนแจกให้คุณผู้ชมหมดเลยครับแปดสิบท่านด้วยกันครับผม
ครับผม
อ่ะ
ชอบมากเลยเวลาที่ทุกคนได้ของฟรี
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย